3 เคล็ดลับง่ายๆที่จะติดตั้งระบบไลฟ์สด หากคุณกำลังขายของออนไลน์เมื่อก่อนคุณขายสินค้าได้เยอะมาก มีลูกค้าซื้อคุณตลอด ขายยังไงก็ขายได้ แต่มาวันนี้ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็มีการปรับตัวทำให้คุณขายของได้ยากยิ่งขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะทุกอย่างเราก็ต้องมีการปรับตัวตามแพลตฟอร์มต่างๆ ดังนั้นคุณก็ต้องปรับตัวเพื่อให้สินค้าของคุณขายได้ยิ่งขึ้น เทคนิคที่ 1 ความรู้เบื้องต้น หากคุณกำลังจะติดตั้งระบบไลฟ์สดขายของออนไลน์ สิ่งแรกที่คุณต้องหาความรู้เพิ่มเติมในอุปกรณ์ทุกอย่าง เช่น กล้อง เลนส์ ไฟไลฟ์สด หรือการเลือกใช้คอมพิวเตอร์ในการสตรีม เทคนิคที่ 2 การเลือกใช้กล้องไลฟ์สดขายของออนไลน์ สิ่งแรกเลยหากคุณอยากได้กล้องไลฟ์สดสักตัว คุณคงไม่อยากมีปัญหาตามมาทีหลัง ทำงานไปสักพัก เครื่องร้อนแล้วตัด ไลฟ์ไม่ถึงชั่วโมง ไลฟ์แล้วภาพกระตุก ดังนั้นการเลือกกล้องไลฟ์สดก็จะเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ ถ้าหากคุณไม่มีความรู้มาก่อน เทคนิคที่ 3 การเลือกเลนส์ บางคนไม่มีความรู้ในเรื่องของเลนส์ สิ่งแรกเลยหากคุณไม่มีความรู้ คุณต้องรู้ก่อนว่าสถานที่ที่คุณจะไลฟ์สดมันกว้างแค่ไหน หรือสถานที่ที่คุณจะไลฟ์สดมันแคบแค่ไหน คุณต้องรู้ก่อนว่าสถานที่ของคุณนั้นเป็นอย่างไร เพราะการเลือกเลนส์นั้น ต้องเหมาะสมกับสถานที่ของคุณนั่นเอง และยิ่งคุณมีความรู้มากเท่าไหร่ จะทำให้คุณจัดการไลฟ์สดของคุณได้ดี และขายของง่ายขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะคุณอัพ product ไลฟ์สดของคุณ เพราะคุณพัฒนาไลฟ์สดของคุณอยู่ตลอด ทำให้ร้านของคุณดูแพงอยู่เสมอ หากคุณติดปัญหาเรื่องระบบไลฟ์สด สามารถติดต่อได้โดยตรง ทางช่องทางต่างๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ